ตามหาให้เจอ มันคงไปไม่ไกลแน่ๆ ข้าไม่อยากเสียเวลาเลยเว้ย จัดการมันให้จบๆเลย เต้าตา แกอย่ายิงมั่วแบบเมื่อกี้อีกนะ ไป ช่วยออกค้นหาเร็ว
ไปครับคุณหนู แบบนี้เราไม่รอดแน่ ผมจะล่อมันไปอีกทางคุณหนูต้องไปอีกทาง
ไม่ตะวัน พิมจะไม่ทิ้งเธอไปไหน ยิ่งเธอไม่พร้อมแบบนี้พิมทิ้งเธอไปไม่ได้หรอก
แบบนี้มันก็ไม่ต่างกัน สำคัญที่สุดคือคุณหนูต้องปลอดภัย ผมจะล่อมันไปพอมันตามผมไปคุณหนูก็ไปอีกทางหนึ่งรีบไปขึ้นรถแล้วไปให้ไกลจากที่นี่ นะครับ
แล้วเธอล่ะ
ผมเอาตัวรอดได้ เชื่อผมนะครับ
เธอต้องรอดนะตะวัน
ตามมันไป หมดเวลาของมึงแล้ว แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง เข้าไปดูมันซิ ถ้ายังไม่ตายก็ยิงซ้ำที่หัวกระบาลมัน น้องข้าล่ะ
ข้าก็ไม่เห็นพี่สโม
อะไรของมันวะ
บัคกะบูอินเตอร์